ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
ติโย วิวัญจันตุสัพพะโร โค วิ
วินาศ
สตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัญจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัญจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วันจันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง